มาชมวิธีการอัดกรอบพระนางพญาพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพระเนื้อดินเผา ซึ่งวิธีการอัดเนี่ยจะต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรนะครับ เพราะพระแตกหักได้ กับกรอบทองไมครอนพิมพ์ พระนางพญาพิมพ์เล็กใบนี้นะครับ เรามาชมกันเลยครับว่าจะมีวิธีการอัดอย่างไร เริ่มแรกนะครับให้เราแยกกรอบออกมาก่อน โดยใช้คัตเตอร์แหะตรงใต้หูตรงนี้นะครับ เมื่อแยกกรอบออกมาแล้ว ก็จะเป็นสองด้านแบบนี้นะครับ ด้านด้านนี้จะเป็นฝาครอบด้านหน้าจะมีซุ้มนะครับ ด้านหลังจะไม่มีซุ้ม เราจะใช้ฝาด้านหลังเป็นตัวอัดพระเข้าไปนะครับ ให้นำพระนางพญามาลองวัดดูก่อนนะครับ ว่าต้องใช้ยางรองเบอร์ไหนอ่าอันนี้หลังจากที่ผมวัดดูแล้วต้องใช้ยางรองเบอร์บางครับ เดี๋ยวเราจะไปเอายางรองเบอร์บางมาพันครับ อันนี้ยางรองเบอร์บางนะครับ ประมาณหนึ่งมิล เริ่มพันจากจุดด้านบนนี้ก่อนนะครับ พันมาพันลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อัดเข้าไปให้ถึงริมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้หัวแม่มือทางด้านซ้ายกดไว้ แล้วก็พันมาแล้วก็อัดเข้าไปให้ถึงริมแบบนี้นะครับ แล้วก็พอมาถึงจุดสิ้นสุดตรงนี้ ให้เราจับทั้งยางทั้งกรอบรวบไปเลยนะครับ แล้วก็ตัดส่วนที่เหลือทิ้งไปอ่า แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าพันถูกต้องเนี่ย ไม่หลุดออกมานะครับ มันจะแน่น เสร็จแล้ว พอเราจะใส่พระจริงๆเนี่ย เราก็นำพระนางพญา หงายหน้าแบบนี้นะครับ หงายหน้าแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปในนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กดวิธีการกดพระเนื้อผงเราต้องใช้นิ้วคู่นะครับ อย่าอย่ากดนิ้วเดียว ให้กดนิ้วคู่ ถ้ากดก็กดลงไปเลยครับ กด ถ้ากดแบบนี้ก็กดนิ้วคู่นะครับ กดลงไป กดลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็หันหลังกลับมาดูว่าถึงขอบถึงริมดีหรือยัง ถ้าเราดูว่าโอเคแล้วเราก็ตัด ยางส่วนที่เหลือนี่ออกนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราตัดออกไปเลยครับ พยายามตัดให้ชิดขอบนะครับ เพราะว่าเวลาเรานำฝามาครอบแล้วจะได้ไม่เผยอ จะสังเกตว่าองค์พระเนี่ยเลยขอบ พระเลยขอบกรอบขึ้นมา แต่ว่ามันจะ องค์ท่านเนี่ยจะไปอยู่ในส่วนของพลาสติกพอดี ดังนั้นก็ เวลาเราครอบลองครอบดูนะครับ ว่าครอบลงหรือเปล่า ใบนี้น่าจะครอบลงครับ ตรงนี้มีเขี้ยวนะครับ แล้วก็ตรงนี้มี มีรูครอบให้เข้ากันนะครับ แบบนี้ อ่า เสร็จแล้วเราก็กดลงไป เห็นไหมครับ ถ้าอัดถูกต้องเนี่ยขอบจะเรียบนะครับ จะไม่มีรอยเผยอฝั่งนี้ก็จะไม่มีรอยเผยอ เห็นไหมครับ องค์พระท่านก็จะอยู่ในส่วนที่นูนของพลาสติกพอดี แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ